แจกเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตมีความคืบหน้าแล้วค่ะคุณผู้ชมหลังจากเมื่อวันที่ผ่านมาท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ออกมาย้ำชัดในเรื่องของใครที่ไม่เข้าถึงสมาร์ทโฟนไม่มีโทรศัพท์มือถือพี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการสามารถใช้บัตรประจำตัวประชาชนนะคะเข้าไปใช้จ่ายผ่านดิจิทัลวอลเล็ตแล้วก็ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้รายละเอียดเป็นแบบไหนวันนี้เราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะวันนี้น้องนันก็ยังคงเกาะติดในเรื่องของการเดินหน้าแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทล่าสุดค่ะท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังท่านก็ออกมาย้ำชัดถึงประเด็นนะคะในเรื่องของการรับสิทธิ์ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทจะต้องมีการกดยืนยันสิทธิ์แล้วก็ในส่วนของการรับเงินดิจิทัลวอลเล็ตค่ะซึ่งยังคงยึดไทม์ไลน์เดิมนะคะในการลงทะเบียนคือร้านค้าแล้วก็ประชาชนเริ่มลงทะเบียนนะคะในเดือนกรกฎาคมสิงหาคมแล้วก็กันยายนโดยทุกคนจะต้องดำเนินการผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วก็เป็นการยืนยันตัวตนค่ะแต่สำหรับพี่น้องประชาชนท่านไหนที่เคยลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการมาตรการต่างๆจากทางภาครัฐมาแล้วหลายคนก็สงสัยนะคะว่าตัวเองจะได้รับสิทธิ์ในส่วนของการแจกเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทไหมซึ่งท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็ออกมาเปิดเผยภายหลังการประชุมนะคะซึ่งในส่วนของการยืนยันไทม์ไลน์รวมไปถึงในส่วนของพี่น้องประชาชนค่ะที่เคยลงทะเบียนรับสิทธิ์ในส่วนของมาตรการต่างๆจากทางภาครัฐแล้วก็ประชาชนที่มีการยืนยันตัวตนผ่านโครงการต่างๆในหลายๆโครงการมาแล้วซึ่งท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะยืนยันว่าประชาชนที่เคยยืนยันตัวตนผ่านโครงการหลายๆโครงการจากทางภาครัฐซึ่งโครงการยังสามารถใช้ได้นะคะไม่ต้องเริ่มการยืนยันตัวตนใหม่เพราะว่าอาจจะใช้เวลาในการยืนยันตัวตนนะคะแล้วก็ทำให้เสียเวลาด้วยซึ่งอาจจะต้องเดินทางไปที่ธนาคารเพื่อเข้าสู่กระบวนการในการยืนยันตัวตนในการรับสิทธิ์ค่ะซึ่งสิ่งนี้นะคะพี่น้องประชาชนไม่ต้องดำเนินการจะมีแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะเข้ามาให้ยืนยันตัวตนส่วนการใช้จ่ายนะคะการใช้จ่ายสำหรับพี่น้องประชาชนค่ะกลุ่มประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเข้าถึงโทรศัพท์ไม่ได้และพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการแล้วก็กลุ่มเปราะบางฟังทางนี้เลยค่ะซึ่งกลุ่มนี้นะคะอาจจะให้ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนหมายความว่าเมื่อได้รับสิทธิ์ในส่วนของการจ่ายเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทก็สามารถนำบัตรประจำตัวประชาชนไปใช้จ่ายผ่านร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการในการจ่ายเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทได้ ง่ายๆนะคะคุณผู้ชมในการใช้จ่ายเพียงแค่บัตรประจำตัวประชาชนใบเดียว จะต้องใช้จ่ายผ่านดิจิทัลวอลเล็ตได้เป็นการยืนยันออกมาแล้ว แต่ว่าในส่วนของการรับสิทธิ์ทุกคนจะต้องยืนยันผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ โดยที่เราไม่ต้องเดินทางไปทางธนาคารนั่นเองค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากล่าสุดข้อมูลข่าวสารนี้ถูกเผยแพร่เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ คลิปนี้น้องนัน esan zap ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ